รู้หรือไม่ sleeve หรือซองใส่การ์ดมีด้วยกันหลักๆ 2 แบบ OPP Sleeve หรือซองแก้ว เป็นซองใสที่นิยมมากที่สุดเพราะ ใสใส และราคาถูก แต่ด้วยเนื้อผลิตที่เป็น OPP ทำให้ไม่คงทนใน Extreme Condition ต่างๆ เช่น ถ้าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น อาจจะทำให้ตัวซองหดงอ และทำให้การ์ดงอได้ ฉะนั้นใครจะใช้แนะนำให้เก็บดีๆ หรือใช้เก็บชั่วคราว ของ NX OPP Sleeve ของเรา เรียกได้ว่าเลือกที่ดีที่สุดมาให้แล้วเพียง 20 บาทเท่านั้น PP Sleeve ตัวเนี้ยแหละที่พรีเมียมจริงๆ เพราะ Acid Free และ PVC Free ทำให้รักษาการ์ดได้แบบเต็มประสิทธิภาพ มั่นใจได้ว่าใส่แล้วปลอดภัยกันยาวๆ ของ NX จะมีให้เลือกแบบบาง 50 ไมครอน และแบบหนา 90 ไมครอน เลือกไม่ถูกก็จัด 90 ไมครอนกันไปเลย ขายดีมากเวอร์เพียง 30 บาทเท่านั้น สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Nx Gallery ทุกสาขาและ Shopee ส่วนร้านการ์ดไหนสนใจทักมาขอดีลพิเศษที่หน้าเพจได้เลย